พอจะแจ้งเงินเดือนคร่าวๆได้ไหมคะ
อยู่ประมาณ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่มีนาค่ะ
อยู่เกาหลีมานานแล้วหรือยังคะ
อยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะ
ตอนนี้ไม่ทราบว่าทำอาชีพอะไรอยู่เหรอคะ
ก็เป็นพนักงานอยู่ร้านอาหารนะคะ ก็ทำอยู่ในครัวค่ะ
พอจะแจ้งเงินเดือนคร่าวๆได้ไหมคะ
อยู่ประมาณสองล้านห้าค่ะ
อย่างนี้ปกติจากตรงเงินเดือนนะคะเราโอนเงินกลับไทยทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่เหรอคะ
เดือนละล้านล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่
เอออย่างที่พี่บอกมาก็คือใช้ Cross แอปเดียวตลอดเลยอย่างนี้ทำไมถึงเลือกใช้ Cross เหรอคะ
ตอนแรกคือเพื่อนแนะนำมาค่ะ เพราะว่าพี่ไม่มีบัญชีเกาหลีอะค่ะ
อย่างนี้นอกจากบริการโอนเงินกลับไทยแล้วอะค่ะมีบริการอื่นๆที่เราใช้ของ Cross ด้วยไหมคะ
ใช้ใช้บัตรนะคะ แล้วก็ไปรูดสินค้าก็คือแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้ใช้ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ก็คือใช้แทนบัญชีเกาหลีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเราไม่ต้องไปเปิดบัญชีให้ยุ่งยากเลยค่ะ คือแค่สมัครแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ
กิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นอื่นทั้งหมดของ Cross อะค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชอบโปรโมชั่นไหนมากที่สุดเหรอคะ
โปรโมชั่นของคอจะเยอะมากค่ะ คือแบบว่าตั้งแต่แรกๆก็จะมีที่เพื่อนแนะนำนะคะ ก็จะได้คนละหนึ่งหมื่น point เราก็เอา point เนี่ยไปส่วนลดในช็อปนะคะ แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดในการโอนเงินได้ค่ะ
อย่างนี้ก็โอนฟรีบ่อยเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ก็บ่อยแต่ว่าแบบมันมันจะมีให้สะสมเรื่อยๆค่ะเวลาเราเข้าไปกดในคอร์สช็อปก็ได้ทีทีละหนึ่งร้อยอะไรคือเหมือนเราสะสมได้เรื่อยๆทำให้เราได้โอนฟรีบ่อยๆค่ะ
แล้วอย่างนี้มีอะไรอยากบอกคนที่ยังไม่ได้ใช้ Cross
จริงๆคืออยากให้มาใช้คอร์สนะคะเพราะว่าเป็นแอปที่สะดวกมากแล้วก็สมัครก็ง่ายแล้วก็ติดต่อทีมงานได้ได้ตลอดอะค่ะทำให้แบบเราไม่ไม่ติดขัดอะไรเลยเวลาแบบเอ่ออยากอยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถติดต่อได้ตลอดค่ะหรือว่าซื้อของนะคะก็คือเหมือนจะมีการตอบเราตลอดอะค่ะในแอปอะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ใช้ Cross มาตลอดแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ